สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนคะ วันนี้อยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งหว้าค่ะอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนะคะ วันนี้มาทำกายภาพบำบัดค่ะพอดีมีอาการ บาดเจ็บที่หลังที่เอวนะคะ ก็เลยต้องมาทำกายภาพบำบัดแล้วก็มาถึงวันนี้นะคะก็มาเจองานนิทรรศการพอดีนะคะวันภูมิปัญญาไทยนะคะ พาไปดูบรรยากาศด้านในเลยค่ะ
งานอากาศอะไรอยู่ อ๋อนี่วิดีโอ
ที่โรงพยาบาลทุ่งหว้าค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้มีงานวันภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยนะคะ
มาชมนิทรรศการกันค่ะ
ค่ะ
ในนี้ก็จะมีให้แช่เท้าด้วยนะคะแช่เท้าจากน้ำสมุนไพร แล้วมี
อันนี้ก็จะเป็น
น้ำดื่มสมุนไพร
สมุนไพร
สมุนไพรแล้วก็มุมความรู้สมุนไพร
ใช่ มุมสมุนไพรนะคะอันนี้จะเป็นสมุนไพรที่เราจะใช้ในการเผายานะคะซึ่งเผายาก็จะมีคนที่มีอาการเกี่ยวกับลมพวกท้องเฟ้อนะคะปวดเมื่อยก็จะใช้ตัวนี้สมุนไพรแล้วก็อันนี้จะเป็นยาที่ใช้อบแช่ประคบเหมือนห้องอบสมุนไพรก็จะมียาพวกนี้ก็ตัวยาแช่เท้าแล้วก็ตัวยาประคบก็จะเป็น แล้วก็มีนี้ขายด้วยอันนี้ยาดม30 บาทแล้วก็น้ำมันไทย60นะคะ มีลูกประคบ70 บาทค่ะเชิญชวนที่โรงพยาบาลทุ่งหว้าวันนี้วันเดียวนะคะฟรีทุกอย่างยกเว้นของที่บอกไปเมื่อกี้
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวกายภาพเสร็จก็จะออกมา
ค่ะ ได้
อ๋อมี
น้ำหม้อต้มน้ำสำหรับแช่
อันนี้
อันนี้เดี๋ยวดูได้เลยอันนี้มันเราใช้เป็นสมุนไพรสดแล้วก็จะมี พิมเสนกับการบูร
อันนี้ใช้แช่เท้านะ
ใช่ค่ะเราใช้แช่เท้าแช่น้ำเกลือรู้สึกเบาๆเท้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะลอยกลับ
ขอบคุณคณะแพทย์แผนไทยนะคะ
ค่ะ
มาขัดจังหวะการทานข้าวพอดีเลยพวกเรา
ของโรงหนังเรียน
ได้
เข้าร้านในห้องก็คืออะไรประจำ
เป็นประจำ
ที่สะโพกก็ได้ที่เป็นกล้ามเนื้อมันใหญ่ๆ
เตานี้มันเร็วกว่า
เราหม้อนึ่งอ่ะเร็วในห้องอบในห้องนวดจะอุ่นรักษาอุณหภูมิไว้ตลอดอย่างถ้า45มันก็45อยู่ตลอด จนครบนาทีมันก็ยกพัก สมุนไพรไม่เป็นไรไม่อันตราย
เดี๋ยวขอบคุณนะคะขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ
เบาๆให้
มีนิทรรศการให้ชมแล้วนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยนี่มาให้คำแนะนำ อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของคลินิกแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลทุ่งหว้านะคะ จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะ ให้เราได้ใช้บริการกัน นอกจากนวดแล้วนะคะ ก็มีการประคบ การนวดประคบสมุนไพร มีการอบสมุนไพร แล้วก็ อีกหลายอย่างเลยค่ะเนี่ยตามรายการนี้เลยค่ะ
อันที่สี่เหรอ
ผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อรับบริการตามนี้เลยนะคะ บัตร VIP ค่ะคุณผู้ชม บัตร VIP ที่ใช้ในการรับบริการนวดแผนไทยค่ะ ของโรงพยาบาลทุ่งหว้าค่ะ มาใช้ แนบบัตรประชาชนค่ะ การที่เราแนบบัตรประชาชนเนี่ยคือทำให้เราไม่ต้องเสียค่าบริการในการนวดนะคะ ปกติเนี่ยเขาจะมีค่าบริการอยู่ครั้งละ200 บาทนะคะ แต่ว่าถ้ามีบัตรประชาชนก็เข้าโครงการ30 บาทเลยค่ะ รักษาได้ตามสิทธิ์ไม่ต้องจ่ายตังค์ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ